ไม่คือกับเปิดอยู่ ในปั๊มน้ำมัน
มีรถดับเพลิงเหรอ ไม่เหรอ
สูงมาซื้อเลยนะ
เดี๋ยวจี
ว่า
วันนี้คนวิ่งออกมาแต่ได้อยู่น่ะ ซุ้มยังใหญ่ออกมา
แอบโรงงานแล้วนะ
แม่นในป่าตัว
สุดยาง
ไม่วิตาดีเถอะ เอืออีเลียโรงงานนี่นะ
ก็สมจริงที่เราสูงข้างแล้ว
ของประกัน รถจอดเบิ่งแถว ถ่ายลงเฟซ
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่
ตายเว้ย
ถ่ายลงเฟซ
โอ้
โรงงานผลิต
หลังคาเหล็ก
พูดอะ
หลังคามีหลังคาเหล็ก
แม่มึง ไม่ยังเขาไม่ว่า โรงงานผลิตหลังคาเหล็ก
ไฟไหม้ โอ้
ที่เองน่ะที่ไทย
พี่อีไทย
ไม่ลูกยางแห้งเลยว่ะ รถดับเพลิงก็ไม่เห็น
นี่มามั้งเนี่ย
มาหอด
ไม่รถเถอะ
โอ้
ลูกยางครับเลยว่ะ
ดีเป็นชิป168แหละโรงงานอ่ะ
คือไม่ได้ถือจอดรถบ่กี่ พวกอย่างไฟไหม้คือไฟไหม้ป่าอยู่ดังกันนี่
เป็นข่าวเป็นข่าวเนี่ย ลงข่าวเลยเหรอเนี่ย
ตีลงก็ลงแต่ไม่กี่บาท รถดับเพลิงก็แล้วมันทราบอยู่
ใส่ ลากสิ